มาอยู่อุ้ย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 พี่พี่
โอ้
อุ้ยของกันมาเลยบานนี่
ไปตู
เทิงปลาเก็ดเทิงปลาย้อนพี่น้อง
ย้อน
โอ้สองดางเพิ่นนี่กินกันบ่ลงเลยเออติโถอุ้ย
บ่บุกก็คือแพ้อย่างเดียว
เทิงปลาเก็ดเทิงปลาใหญ่เพิ่นนี่ โอ้พ่อใหญ่เราเฮ็ดแบบเอาแต่ปลาเก็ดเลยสามโตเลย มาโหดแต่มีแต่ตัวใหญ่
ทีแรกสิขาตัวใหญ่ก่อนเนาะพ่อใหญ่เนาะ เริ่มจากตัวใหญ่
หลังจากที่เขากันเพิ่นก็มาปั่นกันพี่น้อง อ้าวรอบที่สามครับผม
ยังเราก็ถือว่าบ่บาดเฮียนเขา
วานปลาย้อนนี่เพิ่นต้องว่าไปนำงดไปนำ เพิ่นต้องงดจอบปลานำครับผม
ครบแล้ว
รอบนี้ก็รอบรอบละหกคนครับรอบนี้ อ่ามาลุ้นกันที่บาทที่สามพี่น้อง อ่าส่งสัญญาณแล้วครับผม ซึบ อ่านำไปเบิ่งครับบาน
มันเคยไปเฮ็ดสงบเว้ย
อืออายแล้วมาแล้วอายแล้วมาแล้ว อายแล้วเซลหลังหมูแล้ววะ เอาน้ำกลหมูหน่อยเนาะ จังหมานได้หลายเนาะ
ดีใจ เขาอยู่ใจ ลูกนาครับ
สามสิบนาทีปัจจุบันเถื่อครับผมปะย้อน ฤดูการหาปะย้อนมาแล้ว อ่าพลุนดังแหล่ของอ้ายเรา เป็นได้อ้าย มาแล้วมาแล้ว โอ้ย อ้ายเรานี่มันก่อนหมู่ตลอดได้เรา ห่วยคือเต็มเดียวอ้ายห่วยมาสองสองอยู่อ้ายสองอยู่ เอ้าท่านไหนก็มาอยู่ปลาเก็ด
ปลาพวงใหญ่
โอ้ยังเหลืออีกครับผมยังอีกสาม เขาสามดังนี่บ่จัก เอลี่บ่จักเนาะเหลือสามดังเอ้า
สามดังนาดิเพราะว่าไปไกลแห้ง
ไปไกล อือเป็นได
เอากูโอ้ย
เดี๋ยวมีอยู่
เห็นมันบกตัวหนึ่งบ่แม่นปลาย่อนสั่งปลาเก็ด
เออ
ย้อนไปย้อน
เออมาอยู่อุ้ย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 พี่พี่
เอาย่อนย่อน โอ้
อุ้ยของกันมาเลยบานนี่
สิบปลายตัว
เทิงปลาเก็ดเทิงปลาย่อนพี่น้อง
เก็ดปลาย่อน
โอ้สองดางเพิ่นนี่กินกันบ่ลงเลย
มันกันบ่ลง
โอ้ของเสียนปลาใหญ่ตัวนี้
สูสี สูนี้
เสียนปลาใหญ่
สูสีนี้แพ้ สูสีเด้
เออติโถอุ
บ่บุกคือแพ้อย่างเดียว
้ย เทิงปลาเก็ดเทิงปลาใหญ่เพิ่นนี่ อู้เพิ่นนี่แซ่บรอบนี้พี่น้อง
เอาบาน
รอบนี้แซ่บ
โอ้ ถือของผมผู้เดียว
ยังอยู่ไกลป่าป่ายังอยู่ไกลแฮะ
ยังอยู่ไกล
แต่ว่าเห็นมันบ่อนอยู่หันจังว่าเอาออกมาบาด
เออ
นี่แท้
หัวหน้าทีมมัน
บ่ยาก
มันบ่อนอยู่หันละบาดหญ้า
โอ้บ่อนอยู่ยาว
มาเปลี่ยนไปเปลี่ยน
เอาอุปกรณ์ที่ปะเก็ตตัวนี้
ปลาเก็ดเลยครับผม
ตายเดี๋ยว
ซึบ อ่ะนำไปเบิ่งครับบัด
มันเคยไปเห็นสงบเว้ย
อืออายแล้วมาแล้วอายแล้วมาแล้ว อายแล้วเซลหลังหมูแล้ววะ เอาน้ำกลหมูหน่อยเนาะ จังหมานได้หลายเนาะ
ฮ่าฮ่าฮ่าดีใจ ดีใจเขาดีใจ
อ่านำไปเบิ่งครับผม
นี่นี่นี่
เออ
สาม
เออ
นี่พญานั่นนี่นี่
เออ
เปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนมาแล้ว
โอ้ โอ้พ่อใหญ่เราเห็นแบบเอาแต่ปลาเก็ดเลยสามโตเลย
ได้เลยเด้บาด
อ้าติโถโอ้ยพูนนั่น สุดยอดสุดยอด มายาวหักแต่เสือก สาวจนกามขึ้นเลยยังบ่ทันเห็นนั่น จอมเหียอยู่แล้ววะ <laughs> โอ้โอ้บ่ทันได้ครึ่งเลยบ่ครับนี่ อ้าติโถพูน อ้า
อ้าวอ้าวบาดนี้ผู้ใดถือก้อนให้เป็นพระเอก
<laughs>
เอาลองดู
เออไผสิได้เฮก่อนหมู่
ว่าเฮ็ดละบาดนี้ ผู้ใดถือก้อนให้เป็นพระเอกเด้อ
<laughs> เออ
ห่านผมนึกถึงแล้ว
อู้เราเอาเฮใหญ่เลยตัวนี้ โอ้เราบ่สิเอาปลาใหญ่
ของใหญ่ขึ้น
มีแต่ใหญ่เบิดอยู่นี่ครับดีหลาย
เอ้าปลาใหญ่บ่จักหน่อยเนาะ
ปลาใหญ่ขึ้น ปลายางใหญ่ไล่กินปลาย่อน
ปลาใหญ่ไล่กินปลาเล็ก
แปนเติดเติด
อ๋อ โอ้เฮใหญ่ มีแต่เฮใหญ่เลย อ้าวเหลืออีกสองเพิ่นสิซิ่งแซมกันได้นี่ เฮใหญ่บ่หรือเฮน้อย โอ้เฮใหญ่แล้วว่ะเอาปลาใหญ่เด้ ปลาใหญ่มันต้องตำมือเขาหน่อยเนาะ
สามลำมึงดูเถอะกูนับที่ ไม่ทำมึงที่เขาบ่ถึงก็ กินรนมาบางหัน ก็บ่นับแล้วเนาะ โอ้ยสิบหกให้ใช้อีกน้อยอีกบ่ หนึ่งสองสามมึง บ่ไม่บ่แม่นะไม่มากกับมาบังหาร เออ เออ
โอ้รถเป่าเบิดเลยตัวนี้
สี่ห้า
โอ้
เจ็ด
ไม่มีหยัง
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ปวดแขน นี่นี่เบิ่งต่อไปจะเป็นการปั่นปลา
เอออุ้ย
บรรยากาศ
นี่พี่น้องบรรยากาศเพิ่นสิปั่นปลากันได้บัดนี้ พอปลาย่อนนี่เพิ่นต้องเพิ่นต้องเอาเข้ากันเพิ่นต้องหารกันครับผม นี่เพิ่นสิเทออกมาปั่นกันบัด อุ้ย
ถ่ายถ่ายถ่าย
มาโผดแต่มีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้ย สุดยอดครับผม
ปั่นพอไงปั่นปั่นด่านนี่
โอ้วิธีการปั่นเราพี่น้อง
เสกคน ว่ามีตัวใดแล้วก็ปั่น
ห้วยสิบสามนี่ได้ลืมสิบสี่สิบสี่
นี่ ทีแรกสิขัดตัวใหญ่ก่อนเนาะพ่อใหญ่เนาะ เริ่มจากตัวใหญ่ ตัวใหญ่
สิบสี่สิบสี่เด้อลุง
ให้ดีไหน
ได้เก่า
<laughs> โอ้สุดยอดพี่น้องแต่ละรอบเพิ่นต้องปั่นกันกับผมปลาย่อนปลาย่อนนี่เพิ่นต้องตึกเข้ากัน หลังจากตึกเข้ากันเพิ่นก็มาปั่นกันพี่น้อง บ่คือตึกปลาม่างปลาหยังเด้ อันปลาเก็ดนี่เพิ่นสิเอ้ามาแล้ว ปาดเออลูกพี่ข่อยมาแล้วบาดนี้
กองหนึ่งมึงหยิบกองหนึ่ง
พอกันตั้งแต่ปีก่อน เอ้าแซมปลาใหญ่กันได้เพิ่น อุ้ยปลาเขอุ้ยยากได้มาถือแหนี่เนาะ
ถือทั้งนอกพร้อมได้
โอ้ถือทั้งนอกพร้อม
แหได้นี่เอ้า
เกือบหลุด
ถือนอกแหได้นี่นี่
เอ้า
กันง่ายๆเลย
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ย
อื้อเราเห็นแล้วบ่เกินสามบาทเรายังวะ เอาปลาใหญ่มาได้เหรอ
เสียนปลาใหญ่เนาะ
เออติโท
ปลาใหญ่เอ้า นั่น
เกือบโลอยู่เลยนี่เนาะ โอ้ย เราเห็นแล้ว